สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็หลายคนบอกว่าอาจารย์อ๋อตอนนี้หายไปไหนนะครับจากช่อง Mefong Channel ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอแบบค่อนข้างนานนะครับผมก็คือตอนนี้ผมมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้อัปเดตนะคลิปในช่องของ Mefong Channel นะครับก็หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยผมจะหากินบนโลกออนไลน์นะครับผมจากการผลิตสื่อโฆษณาแล้วก็จากการประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยแบบเพิ่มช่องทางมากยิ่งขึ้นเนาะตอนนี้ผมเป็นเจ้าของหจก.แล้วนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนี่คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคลังสินค้าที่ผมได้สต็อกสินค้าไว้อยู่นะครับผมซึ่งสินค้าของผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก มีด นะ มีดทั้งนั้นเลยนะครับทั้งมีดต่างประเทศมีดงานไทยหรือแม้กระทั่งแบบ มีดที่เป็นแบบ การเกษตรนะครับผมนะก็มีจัดจำหน่ายอยู่นะครับตอนแรกก็เริ่มต้นจากการแบบทำชิวๆคุณผู้ชมก็คือแบบกะว่าจะหารายได้เสริมใช่ไหมจากการเป็น พนักงานประจำนะก็คือผมเป็นข้าราชการด้วยนะครับนะตอนนั้นนะก็ พยายามจะหารายได้เสริมเนาะจากการแบบขายสินค้าออนไลน์ประเภทมีดนะครับก็เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำไปทำมาคุณผู้ชม <laughs> เป็นอาชีพหลักไปเลยนะครับตอนนี้กลายเป็นว่า เป็นธุรกิจหลักของผมเลยนะครับก็จะจำหน่ายสินค้าประเภทพวกอุปกรณ์เดินป่านะครับเดี๋ยวเต็นท์เดินป่าแล้วพัดลมอะไรต่างๆแล้วก็พวกโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยคือมันก็จะตามมาอีกนะครับก็กลายเป็นว่าที่นี่จะเป็นคลังสินค้าของผมนะซึ่งผมทำไว้ ก็จะประมาณหนึ่งนะครับนะแม้กระทั่งของเล่นเหมือนกันนี่ accessory นะครับ มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ เป็นปืนอารมณ์นะฮะ <laughs> airsoft กัน airsoft กันนะครับก็จะจำหน่ายสินค้าหลายๆอย่างนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เบื้องต้นก็คือต้องขอบคุณ Mefong Channel นะครับที่เปิดโอกาสให้สำหรับทุกอย่างเลย Mefong Channel เป็นช่อง YouTube ช่องแรกที่ผมเริ่มต้นสร้างมันขึ้นมานะครับจากความชอบจากความสนุกสนานในวันนั้นนะครับจนกระทั่งแบบอยู่บนเส้นทางออนไลน์มาน่าจะ8ปีเขาให้แล้วรอบนี้นะครับ8ปี นะในระหว่างนั้นก็จะเจอช่องทางหากินใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันทิ้งไม่ได้ช่องนี้นะครับและยิ่ง 100,000 ผู้ติดตามด้วยทิ้งไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อเนาะนะถือโอกาสดีเลย Exclusive นะครับผมไม่เคยได้ทำคลิปวิดีโอลงที่ไหนมาก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องทำงานส่วนตัวของผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามมาเลยดีกว่า นะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตรงหน้าเนี่ยมันจะเป็นเชลฟ์วางของใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่า ในห้อง นี่ตรงนี้มันจะเป็นที่ประชุมนะครับเดี๋ยววัตถุมงคลผมก็จะจำหน่ายนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะของหลวงพ่อบุญมีและของโอ้หลายอย่างหลายเยอะเลยนะครับ นี่จะเป็น ที่วางแผนงานนะครับเวลามีงานเราจะสั่งงานใครก็จะจดตรงนี้จดทุกอย่างลงนี้ครับแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยได้ดำเนินงานตามนี้นะครับ แล้วก็ด้านรอบนี่คง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้มันแบบลงตัวกว่านี้แบบเยอะๆกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ในห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับการไลฟ์สดนะครับผมจะไลฟ์สดสินค้าตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้อุปกรณ์มาลงให้เต็มที่ก่อนนะครับตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมากมันก็มีแค่อุปกรณ์สำหรับการไลฟ์สดธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถิติ สถิติ นะว่ายอดขายแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างปกติแล้วผมจะโน้ตไว้แล้วก็พิมพ์ไว้ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับแต่รอบนี้จะแสดงขึ้นมาเลยนะครับจะได้แบบกระตือรือร้นกันนะครับ ในส่วนของพนักงานที่จะมาอยู่ตรงนี้เนาะตอนนี้ก็ได้ประมาณ5คนนะครับ5คนก็จะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างแต่ละวันนะครับผมก็จะประมาณนี้ทีนี้มาดูในห้องส่วนตัว พอดีมันเพิ่งสร้างเสร็จใหม่คุณผู้ชมแอร์อะไรก็ยังไม่ติดนะครับแอร์กำลังจะเข้าประมาณสักวันที่20อะนะครับก็เลยพามาดูก่อนนี่ จะเป็นของสะสมนะครับนี่ก็ คุณทิพย์อัคราส่งมาให้นะครับขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ส่งมาให้ นะฮะก็ส่งมาเฉลิมฉลองว่ายินดีต้อนรับร้านใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ นะแล้วก็ ส่วนใหญ่ด้านในจะเป็นของสะสมผมเองนะครับ เข้าดูใกล้นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโมเดล figure นะครับ นะมีดผมจะจำหน่ายมีดประเภทนี้อยู่ครับแล้วก็สะสมเองด้วยนะครับ มีดตัดหวายโมเดล figure ล้มอันหนึ่ง นะจะเป็นโล่ YouTube นะครับ100,000 ผู้ติดตาม จากช่อง YouTube นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้มุมคอมพิวเตอร์นะครับในห้องก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนใหญ่ศิลปะการตกแต่งจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะเป็นพวก ของโชว์ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของโซนกิโมโน ชื่อกิโมโนญี่ปุ่นนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับผมจะเสิร์ฟคอนเทนต์ในช่องของ Mefong Channel ให้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดต การเติบโตนะของตัวผมเองแล้วกันเพราะว่าผมเกิดมากับช่องนี้เนาะ นะแจ้งเกิดทุกอย่างในช่อง Mefong Channel เลยนะครับยังไงก็จะไม่ทิ้งนะเดี๋ยวจะมีข้อมูลที่เป็นความรู้ให้กับน้องๆเนี่ยนะครับที่อยากทำธุรกิจบ้างอยากเป็นเจ้าของหจก.บ้างอยากมีบริษัทเป็นของตัวเองนะอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองเดี๋ยวผมจะมาแชร์ข้อมูลให้นะจะได้แบบ ยังคงมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆช่องนี้เป็นช่องแรกก็เลยไม่อยากปล่อยให้มันหายไปนะครับคุณผู้ชมนะโอเคเนาะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตขึ้นมาแบบเจ๋งๆนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ